สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI VERSYS650 ครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 43,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบนี้ครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะครับอ้าวมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูครับ 43,850 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับสามารถขอตาเซลไฟขายได้เลยกุญแจครับครบ2ดอกนะครับกุญแจปี๊บด้านข้างด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะครับหัวโช้คเดิมสวยนะฮะไม่มีรอยขันรอย service นะครับแผงข้อบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นของเดิมไม่คดไม่งอคันนี้มีการ์ดแฮนด์แต่งนะครับทรงนะครับ <coughs> Barkbuster มาให้ด้วยประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อน ชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยนะฮะสติ๊กเกอร์กันถังก็มีมาให้ด้วยกันรอยด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับครบไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับที่จับด้านท้ายนะครับก็บอกว่าแทบไม่มีรอยเลยนะฮะ ด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับบาร์จับ GPS นะฮะแล้วก็นี่ครับชิวหน้าแต่งจาก Adventure นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวย นี่ครับต้องบอกว่ามีรอยหินเพียงเล็กน้อยครับสวยใสจริงๆนะฮะชุด crash bar ด้านหน้านะครับไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนี่ จากโมโตโวฟนะฮะเป็นไฟสปอตไลท์แต่งจากโมโตโวฟนะครับแล้วก็นี่ฮะชุด crash bar ด้านหน้าก็จาก SRC นะครับบังโคลนหน้าสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับสภาพที่ประมาณ 70% นะครับขอบล้อด้านหน้านะฮะสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นร่องนะครับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับไม่เยอะเลยนะครับ 40,000 กิโลเมตรนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวานะฮะไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับนี่ฮะคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างอกล่างแต่งนะฮะอกล่างแต่งนะครับมาครับ ชุด fairing ฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องนะครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องนะครับต้องบอกว่าพอสมควรตามเลขไมล์ 40,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนสีไม่มีดุ้งนะครับสีไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับ 70% นะครับสภาพเดียวกับยางหน้าเลยนะครับเป็นชุดเดียวกันคันนี้ครับมาพร้อมกับกล่องด้านข้างแต่งนะฮะนี่จาก Kappa นะฮะกล่องหลังครับปี๊บหลังก็เป็นปี๊บอลูมิเนียมแต่งนะครับจาก Angry Rhino นะฮะนี่ก็ต้องบอกว่ามาแบบว่า full option ไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ฝั่งซ้ายครับโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะแล้วก็พักเท้าครับฝั่งซ้ายครับนี่ฮะยางเต็มคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอนะฮะแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับ fairing ฝั่งซ้ายสวยครับนี่ดูฮะสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว นะฮะนี่ครับ crash bar จาก SRC นะครับสวยงามมากๆหน้าเครื่องครับแห้งๆใสๆนะฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับสำหรับจานเบรกหน้านะครับสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้ 169,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าของเหลวทั้งคันฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีก เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยทั่วประเทศนะครับถ้าคุณกำลังมองหา Versys 650 นะครับ เลขไมล์ 40,000 กว่ากิโลผมว่าไม่เยอะนะฮะสำหรับตัวรถแล้วก็แนวรถนะฮะต้องบอกว่าเป็นแนว touring นะครับโอกาสที่ใช้ เดินทางค่อนข้างสูงแต่สภาพคันนี้ครับสวยเหมือนใหม่ทั้งที่ 40,000 กิโลเมตรแท้ใครหาอยู่ราคาเบาๆครับ 169,000 บาทเท่านั้นแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ